อืมตรงนี้ขุ่น
เออมันน้ำใส
โอ้ย
อย่านะอย่านะ
ไม่ปล่อยอ่ะ อืม ต้องโดนอ่ะ ดูคันดิ
โอ้โห คันเพิ่งถอยมาครับ
เบิด ระเบิดท่อนโคนด้วยครับ โอ้โห
โอ้โห ไปหมดเลยต้มต้มต้มไปหมดเลย
จบข่าวครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง yoshi Fishing ครับผม วันนี้ก็มาตกปลาครับบ่อ ตูนตัง Fishing ครับผมวันนี้มาแก้มือครับผม วันนี้มาลองคันใหม่ด้วยครับ คัน Daiwa LFL ครับผม ระยะสามสิบหกครับผมวันนี้ก็มากับน้าเพลินครับผม
ครับผมครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาแก้มือครับจากวันนั้นที่ โดนตีตาไป
<laughs> ตาเขียวไป
อ่าตาเขียวไปดูสิครับว่าวันนี้ จะแก้มือได้ไหมครับ
เอาเลยล่ะ ครับผมเดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันครับ คันใหม่จะหมานหรือเปล่า สับเลยเหรอ
โอ้โห
ลงบุ๊บเลย
ทานชัดขนาดนั้น
ปล่อยก่อน สักสองสาม
ไกลไปไหม ลงอย่างนี้นะ
นั่นแหละ
ลงก็สี่ห้าแล้วนะ น้ำลึกมากครับ มีอาการเรื่อยๆครับ สับไม่โดน
สองไม้ เยอะเดี๋ยวปลาอิ่มครับ แก้มือครับวันนี้ แมตช์ที่แล้วได้ ทับทิมไปตัวเดียว วันนี้แมตช์ปลานิลครับ เจ้าของบอลลงปลานิลไป
สามร้อย
สามร้อยโล ไว้ทางนู้นไหม
เอาไว้ทางนี้
อืมทางนี้ขุ่น
เออมาน้ำใสอ่ะ
โอ้ย
อย่านะอย่านะ
ไม่ปล่อยอะ โอ้โห
ฟาวเขียวหลางครับ
เอาฟ้าวตัวนี้ โอ้โห
ผ้าผ้าผ้า อย่ามือ ได้เลยเควิน เหนื่อยนะ
หน่อย
จับดีๆนะ
ครับผมไซโบโอ้แจ๋วเลยครับ เอานะครับ
ผมจมพูด
นะ นี่แหลมจมงี้นะรุบไปเลย
จมเลยนะ
แตกหนึ่งแล้วครับเมื่อกี้ไม่ได้เปิดกล้องโอ้โห
ใหญ่ใหญ่ เอ่อ ขบวน
เดี๋ยวปักกระชังกัน อะไร โอ้
โบโบ
โบโบรอดยาก
นี่มันกินจริงเหรอ โอ้โห
นี่ครับผม โอ้โหโบโบ
โบโบ
ครับผม ลูกเกิดนะครับ อือหือ
ขอแป๊บ โอ้นุ่นไปแล้ว
โดนครับ โดนแล้วนะเพลินโดนแล้วครับ
ตัวที่เขาปล่อยเมื่อวานแล้วมั้ง
อือหือ
นะครับหมายหมายนะครับ
มาแล้ว ตัวแรกมาแล้วครับ
เอา
หางตบแสบจริง
ดูแผล
<laughs> โชว์หน่อย เหยื่อนี้ก็เข้านะ
เอ้ยเข้าสิยังไม่ใช่ใส่อันนี้เลย
ยังไม่ใส่เหยื่อหอมนะ
อืม
นู่น
โอ้โห
เพื่อนมาละ เปิดซิงแล้วครับนะเพลิน
แตกหนึ่งครับ
แตกหนึ่ง ใจเย็นใจเย็น <coughs>
สับวิ่งเลย
โชว์นะครับ สายสวยครับ
ครับผมกับปลาเน้นครับ
สายสวย
ไปสวยครับกระชังใหม่ครับวันนี้เพิ่งถอยมาครับ แหกหมาแล้วครับผมหมานหมานหมาน
ครับผม โดนแล้วมันต้องโดนสักที ตักอยู่ไหนจ๊ะ ไม่เอาใช่ไหม ขาดหรือหลุด อืม ต้องโดน ทางนู้นกระโดดเลย มาทางนี้ มา มา งัดมา เชิดเลย ไม่ยอมเลย ไปหมดแล้วกัดเลยงัดขึ้นมา โอ้โห โอ้โหวงแตกหมดแล้ว วงแตก
โอ้ คันมันอ่อน
วงแตกหมดแล้ว
โอ้
เขาตามมาทันแล้ว
ใส่ตื้นครับ
โชว์หน่อยครับ
โอ้โหตัวนี้ไซส์ใหญ่ครับ
ปลาใหม่ ไซโบ สวยครับ ได้ไหม โอ้ย
โอ้โหเต็มปาก
ตัวแรก เขาเปิดไปแล้วครับตอนนี้เขาเปิดแล้ว ให้กล้องหน่อยครับ โชว์ตัวหน่อย โอ้โห ใส่นี่
ครับปลานิลโอ้โห โลสองครับ
น่าจะมี มีแน่เราสอง โดนแล้วครับเต็มปาก อืมก็เอาอยู่
กัน
เต็มปากครับ
อืมทำไม่ทันแล้ว เอาไม่ทันแล้ว
ไซส์สวยเลยครับตัวนี้ ครับ สวิงอยู่ไหน มา เขาตามมาติดติด โชว์หน่อย
หน่อยเดียวเอง
อืม
ผมโอ้ไซส์สวยกันเลยทีเดียวครับ มันๆครับ
สวยงาม โอ้โห
ตักสิครับ
โอ้
โอ้ย
สละยานมาเลยครับตัวนี้ สังเวย
ตกใจหมดอ่ะ
โอ้โห
โอ้โห อันระเบิดครับ
คันระเบิดเลยตัวนี้ ตัวนี้ ไม่คุ้มเลยครับคันนี้ คันระเบิดครับ ไม่ผ่านใช่ไหม้
โอ ย
เอาดูดิไซส์คันระเบิดเนี่ย อือหือ
นี่ครับ น่าจะโลสองได้ ระเบิดคามือ
คันระเบิด ดูคันดิ
โอ้โห คันเพิ่งถอยมาครับ
เบิด ระเบิดท่อนโคนด้วยครับนี่ โอ้โห
โอ้โห ไปหมดเลยต้มต้มต้มไปหมดเลย
จบข่าวครับ ไม่ผ่านมัน
ตายเถอะชีวิต
ปลาขึ้นตรงนี้ปุ๊บเลย
เออ ประมาณ
นะ โอ้โหใช้แมทเดียว
ไปเอา
โอ้โหแล้วครับนะเพินจากที่คันหักไปเมื่อกี้ อือหือ โอ้ จากคันหัก อืมไซส์นี่หน่อย โชว์นะครับ
โอเคครับโอ้โห
จากคันหักเมื่อกี้ก็เอามาแล้ว
<laughs>
<laughs> ครับผมลุยกันต่อครับ โดนอีกแล้วครับนะเพลิน งัดกัน อยู่ไหม หาง
ครับผม อืม อืม สายใครวะเนี่ย
อะไรนะ
สายใครมาขึ้น ขึ้นมาจากน้ำเลยแล้วเนี่ย
เหรอ อืม นะ ปลาก่อน
โอ้โหแข็งตบจริงๆ
โอ้ใส่
ใส่โบโบครับ
ยอด
โลสอง
หมานเขาคนเดียว
โอ้โห
นี่ ครับผมตอนนี้ก็ได้เวลากลับแล้วครับฝนมาแล้วครับโน่น มืดมาแล้วครับ เดี๋ยวไปดูผลงานวันนี้กันครับ เก็บของกลับโดยด่วนครับ กระชังนะเพลิน เปิดซิงกระชังใหม่ โอ้
ผลงานวันนี้ครับสอง สองสี่ หกเจ็ดตัวครับ
โอ้ใส่โบโบนั่นเลย
กับไซส์ระเบิดคันครับ
คันระเบิดไปหนึ่งคันสามเก้าระเบิด
<laughs> ไซส์ ไซส์โบโบกับไซส์ระเบิดคันกันเลยทีเดียว
ครับผม
โอเคครับ ถือว่ามาแก้มือสำเร็จนะครับ กับบ่อโตนตัง
อ่ะดูกระชังนี่
เอ้า <laughs> นี่ก็ใช่
<laughs> เก็บของโดยด่วน
โอ้โห
โอ้โหไม่ไหวครับ นี่กระชังผมครับ ฝนลงปลาก็กำลังกิน
โอ้โห ครับ
พอได้ครับ
สามตัวครับ
สามตัวไซโบ
ใส่ ดันโลทั้งนั้นครับ มีอาการทั้งวันครับบ่อนี้มาแล้วไม่เหงาครับ
โอเคครับผม
โอเคครับผม
ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ